ไม่ได้นับแล้วครับ
ไม่นับแล้ว
ก็ take หนึ่งก็ประมาณสักสามสี่อัน
เอาเลยอะแต่ว่า
แบบ take แรกแรกอ่ะก็คือยังแบบไม่ทาลิปบาล์มกันไงแล้ว take สองก็แบบเริ่มเปลี่ยนกลิ่นเป็นผลไม้บ้างเป็นสตรอเบอรี่บ้างเป็นเมลอนบ้าง
ดาวเหนือนะ
แล้ว
ดาวเป็นแฟนคลื่นนะ
กูไปเป็นแฟนมึงตอนไหนวะ
ตอนนี้ไงดาวเหนือแฟนข้าคลื่นติดตาม
อยากขอให้มีแค่สักวันที่เธอนั้นได้เห็นกันและฝันก็คงได้กลายเป็นจริง เธอนั้นสูงเกินจะไฟอยู่ห่างไกลจากคนอย่างฉัน
เวลาบ่ายสามแล้วมนุษย์ผ้าห่ม
Type of bitch you don't give a fuck. Falling in love. I'm a fall like a
อะไรเนี่ยนี่ไลฟ์นี่คือไลฟ์นะครับทักทายคนดูนะ
I go crazy over you, boy. I know I'm on your mind after what happened last night, but I don't wanna hit your line, even though you are on mine. You so fine.
너 때문에 온몸이 타올라 너 때문에 심장이 목말라 Like a fever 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 널 안고 싶어 널 안고 싶어.
지새운 밤이 많아지는데 이건 누가 봐도 사랑일 텐데 종일 함께면 질릴 텐데 나 돌아서도
มีคนโมโหหิวนะครับทำหน้าเสียใจ เฮ้ยจุงไม่อิ่มเหรอจุง จุงทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะจุง ยิ้มหน่อย <laughs> เดี๋ยวเข้ามาแล้วเดี๋ยวเข้ามา
มาถึงเวลาก็คงไม่พ้นอยู่ในวังวนที่เราต้องเจอฉันจะอยู่ตรงนี้จะไม่ไปไหนเพียงเธอผู้เดียวเป็นรักสุดท้ายที่ฉันจะมี
ขอบคุณเธอที่ยังอยู่ข้างกันถ้าวันใดเธอหลงทาง ขอให้ฉันเป็นแสงดาวเหนือที่นำทางให้หัวใจเธออยู่ข้าง
Don't care nothing about no price for my babe. Hundreds on hundreds, money on money, keeping it coming, I'm keeping it coming. I should put some ice on my babe.
ได้ไหมอ่ะ
To the track, bitch.
จุบได้ไหมอ่ะ
แค่รู้ว่าฉันรักเธอ
ดีนะครับย้ายย้ายโล
รู้แค่ว่าฉันรักเธอ มันมากมายจนหยุดมัน
ก็เลยบ้าน บ้านเพื่อน
ไม่ไหว
ไป
ไม่รู้
บ๊ายบาย
เป็นอย่างไร
โอ้ย
จะทำอย่างไร รู้แค่เพียงฉันนั้นรักเธอหมดใจ แค่รู้ว่าฉันรักเธอรู้แค่ว่าฉันรักเธอ เมื่อรับฟังเธอคงจะเข้าใจ ให้ฉันนั้นรักเธอต่อไปก็เธออย่าห้ามกันได้ไหมก็จากนี้ ชีวิตของฉันไม่อาจรักใครได้อีก
ทำไมน้องดังอยู่กับจุงแล้วน้องตัวเล็กนิดเดียวเอง
เมื่อเราลงแฟนในสตอรี่
เธอที่ฉันพรางพราวอย่าจากไปโดยพลัน อยู่ด้วยกันให้นานให้เราอยู่ใกล้กันส่งสัมผัสถึงกันจวบจนข้าม
และเมื่อแฟนเราลงเราในสตอรี่
Motherfucker gentleman.
Let's kill this love. Yeah, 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 yeah.
It's the love shot. It's the love shot. เธอจะมองเราแค่ friend หรือว่ามากกว่า friend คำเดียวก็ยังไม่เคยจะพูดความจริงออกไป ไม่กล้าพอ ได้ตากดคำ
หวานซ่อนเปรี้ยวนะครับเหมือนน้องดังเลยครับ
ดูเอาไว้ มึงอะไม่เห็นจีบกูเลยเดี๋ยวนี้ดูเอาไว้
ทำจากน้ำผึ้งแท้นะครับ แล้วก็เป็นมะขามประเทศไทยด้วยครับผม
ยังไม่หมดนะครับไอ้ยานอกจากนั้นเนี่ยก็มีไก่ไม่มีกระดูกซอสน้ำผึ้งมะขามนะครับผมอยากจะบอกว่าไก่เนี่ยไม่มีกระดูกได้แต่ดังอ่ะไม่มีจุงไม่ได้
ดูเอาไว้ เขินนะน่ะหน้าแดงนะน่ะ มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม
จุดแข็งนะครับ อยู่ทุกด้อมยกเว้นด้อมตัวเองเป็นด้อมตัวเอง
วันนี้นะครับก็เป็นแฟนกันแล้วนะ รู้สึกไง
เออเป็นแฟนกันแล้ว
รู้สึกไง
I might take you home with us, I might give you all of it. Come get your dose of the sweetest.
คนนี้ก็โดนใจเห็นแล้วใจแตก ใจใจใจแตก
มาแต่งงานกับผมได้เปล่า คุณเป็นเจ้าสาวและผมจะเป็นเจ้าบ่าวถ้าคุณโอเคเดี๋ยวจะแถลงข่าว Will you marry me แต่งงานกันสักที
เขาหล่อด้วย เขาหล่อมาก เขาควรเป็นแฟนหนูอะหรือเปล่า หรือว่าเจ้าบ่าวหนู
แย่งแฟนลูกไม่ดีนะครับ
เขาได้นั่งเฮ็ดหน้าผู้ยู่อยู่มีแต่เสียมเขาได้ละสิซักไว้ตามนั่น
ป้าป้าขาขอนั่งด้วยคนได้ไหม Lights, camera, action, baby. I see you looking at my P I C. I know you 땡겨 땡겨 더 땡겨 봐봐 기똥차지.
สวัสดีครับ
หายงอนได้แล้วครับ หายงอนได้แล้วนะครับ ไม่มีอะไรเลยครับ หายงอนนะครับ งอไม่ถูกแล้วครับ
พวกเรายังไม่ได้เป็นแฟนกันหรอกนะ แต่รู้สึกว่ามีอะไรระหว่างเรา ก็ไม่ต้องรีบหรอก ค่อยๆเป็นค่อยๆไป และตอนนี้มันก็ดีมากๆเลย
เพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ